โอ้ก็น่ารัก
โอ้ไปแล้วไปแล้วปีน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 แล้ว
แมวเลยอ่ะ
โอ้ยขึ้นไปกินแล้ว โอ้ยกระโดดลงมาแล้วโอ้ โอ้ยบีมเอ้ยหลุดออกมาตัวใครตัวมันละบีม อ้าว อ๋อปิดกรงแล้วปิดกรงแล้วปิดกรงแล้ว ตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับ
เขาเดินมาตรงนี้
บีมตัวใครตัวมันแล้วถ้ามันหลุดออกมา เออปิดเร็วๆปิดเร็วๆปิดเร็วๆใช่เขาเขาต้องปิดมันเริ่มอันตรายแล้วไง โอ้ เขาจะขึ้นไปกินครับ ว้า โอ้ โอ้ เร็วเนอะ โอ้ยมีสองตัวมีสองตัว เดินไปไหนนะ เดินมาหาบีมเปล่าเฮ้บีมอยู่ไหนนะได้ข่าวว่ามาใช่ไหม ขอเห็นหน้าสักหน่อยสิ อ่าตอนนี้เราก็มาดูนกกาบบัวครับนี่เขากำลังให้อาหารอยู่โอ้มันบินไปนู่นบินไปนู่นบินไปฝั่งนู้น
เขาให้ส่งเป้า
อ๋อเขาเป้าเขาเป้านกหวีด เขาเป้านกหวีดนี่ไงเขาเป้านกหวีดแล้วมันก็บินมา โอ้นอนดูดิบินมาสุดยอดอ่ะ ว้าว
ตรงชมแรงเพนกวินอ่ะ
โอ้ยเขากินปลา เขากินปลาทูกินปลาทูเนี่ยดูดิ
เขาเหมือนฟลามิงโก้เลยอะ
ปลาล่อนเลยอ่ะ
ให้ปลาเยอะนะนะ
บีมนั่ง
ป๊าป๊าปลามันล่อนเลยอ่ะ
ใช่แล้วเขาบินอ๋อฝั่งนู้นก็มีคนให้ เอาวิดวิดไปแล้ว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  ไปแล้วอ่ะโอ้ฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นแล้ว
ไปกินไปกินฝั่งนู้น
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เด็กใหม่ไม่ไปเลยอ่ะมีแต่เด็กเก่าๆก็เลยไปอ่ะเด็กใหม่ๆยังไม่รู้
นี่นะครับฝั่งนู้นเห็นไหมป้าซูมกล้องไกลๆเลยอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นเขาโยนไหมเห็นเขาโยนให้ไหม
ถ้าเกิดมองปลาเปล่ามองไม่เห็นถ้าเกิดมองในกล้องปลาเห็นเอ้ยนั่นไงน้าไม่มอง
ใช่ก็กล้องปลาซูมไก่
น้าไม่มองปลาเปล่าเห็นแล้ว
อ่า
เสื้อสีเหลืองๆอ่ะ
ใช่ดูดิเขาบินข้ามฝั่งไปมาสุดยอดอ่ะ
หาไง
ไปนู่นเลยอ่ะ ไปนู่นเลย
ไปแล้วไปกิน
ไปอีกแล้ว ตัวใหญ่นะเนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ยที่ตอนที่เราดูโชว์นกเพนกวินน่ะมีหลงไปตัวเนี้ยพวกเนี้ย
ใช่ใช่ไม่กลัวคนเนอะ
ขี้เกียจบินพี่เขาบอกขี้เกียจบิน
รู้ว่าเดี๋ยวรอตรงนี้ก็ได้กิน
รู้มากรู้มาก
<laughs> เลยไม่ไป
รู้มาก
มาแล้วบีมบีมมาแล้วบีมมาแล้ว
ฉลาดมาก
โอ้ยยอชอบตอนเขาบินอะ เท่อะ
มันเวลาบินกลับมามันเหมือนเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดเป็นฝูงอ่ะ
บีบีเดี๋ยวแม่บีมชอบไหม เออเท่ไหม ไปแล้วไปแล้วไปไปไป ไปเร็วไป ไปแล้ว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  อ่า นี่ตอนนี้แม่บีไปยืนอยู่กลางดงนกครับ <laughs> ดูหน้าบีมนี่ อ่าลงได้เขาให้ลงไปถ่ายรูปนะครับโอ้ แจ๋วอะ สุดยอดเลยอะอ๋อ ปากเขาเวลาเขาเขางับงับมีเสียงดังนะ <laughs>
ใช่ใช่
โอ้
น่ารักอะ
แจ๋วนะ นี่นี่เขาเขาเขาปล่อยให้กินเองแล้ว โอ้ย <laughs> แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด บีม โอ้โหกินเยอะกินเยอะปับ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 นี่เดี๋ยวป้าพาไปดูลูกนกมันยังโตไม่เต็มที่ อ๋อบีมมาดูดิเขาขอแม่เขาบอกเขาลองเนี้ยขอแม่เขากิน เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ ใช่เขายังเด็กอยู่ขอแม่กินเนี่ยเนี่ยสองตัวเนี้ย นกเด็ก ดูใกล้ไหม ขอแม่แม่ให้หนูกินหน่อยแม่ นี่นะครับ ข้างบนต้นไม้เนี่ย เป็นรังนกแล้วเขาก็ฟักไข่อยู่บนนั้น
ใช่
เออเนี่ย
เป็นรังเต็ม
มันจะมีมันจะมีมันจะมีบางรังที่เป็นลูกอ่อนนะบียังบินไม่ได้อะกระพือปีกอะ เห็นเห็นตัวนกเห็นบ้านเนี้ยอ่าอยู่บนยอดไม้
ใช่ ที่เราขี่รถแล้วเราเห็นนกอยู่บนต้นไม้ก็เนี่ยแหละ
ใช่นี่แหละอ่ะโอเคตอนนี้เรามารอดูโชว์อะไรนะเขาเรียกอะไรวิถีสัตว์สัตว์ป่านะ
น้ำไม่เคยมาแล้ว
เขาเรียกมหัศจรรย์สัตว์ป่า
อ่าครั้งที่แล้วเราก็เคยถ่ายไปแล้วนะแต่บีมอยากดูอีกเออนี่บีมจำได้ว่าตัวอะไรออกมาก่อนจำไม่ได้เหรอ ดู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  นกนกออกมาก่อนนกออกมาก่อน นี่โอ้ไอตัวนี้มาจากไหนอะ เฉียวหัวไปเลยอะ
เพศเมียเพศเมียมีลักษณะคล้ายกัน
โอ้ยเขากินอาหารเนี่ย
ความยาวประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตร ปากยาว ขาทั้งสองมีไม่ลึกไม่หนา
เขาวางอาหารไว้แล้ว
บีมดูดิเห็นปะ
ถุงใต้ลำคอทำหน้าที่คล้ายสวิต 在部分力学上是属于鸟感的南极以外是大陆大型食物。
ป้าเขาขยายได้ เนี่ยพอพอกินพอกินเสร็จเขาก็กลับเข้าบ้าน รู้เรื่องนะกินเสร็จกลับเลย เนี่ยกลับเขาแล้วเดินเดินเดินเข้าบ้านแล้ว
是蓄存食物的地方。一般的仓鼠不能潜水，主要以群体捕鱼的方式，但
ฉลาดอ่ะ
梯度切
นี่นี่นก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 ตาน้ำเปล่า
นกกาน้ำใหญ่
อ่าใช่เนี่ย
หรือนกน้ำขนาดใหญ่
ดำลงไปกินปลาเนี่ย
ทั้งสองเพศสีสันคล้ายกัน
เพราะเขารู้นะว่าออกมาปั๊บได้กิน
ชุดสีขนแบ่งออกได้ตามวัยและฤดูผสมพันธุ์ ตัวที่ต้องโตเต็มวัย
ดำลงไปกินใหญ่
จะมีความยาวจากปลายปากถึงหาง
ออกมากี่ตัวบีนับดิ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตร
สาม
ปากยาว สีดำ มีขนาดใหญ่ และยาวกว่านกกาน้ำที่อื่นๆทั้งหมด
กลับแล้วกลับแล้ว
The great Cameroon.
Thanks to conservation efforts, its numbers.
อ๋อ
The great
นกเงือกนกเงือกครับไม่ใช่เสือครับนกเงือกครับ
The longest Asian hornbill. The most prominent feature of the hornbill is the bright yellow and black casket on top of its massive bill.
นกเงือกออกมากิน ผลไม้
มาเดายังไงเนี่ย
This species is found in Asia and Southeast Asia.
ป้าจำไม่ได้ อะ
In the wild, the great hornbill's diet
เขาวางไว้อยู่ในซอกต้นไม้อะ
consists mainly of fruits.
เดี๋ยวพอกินเสร็จเขาก็บิน กลับ
They obtain the water
บินกลับไปแล้วบินกลับไปแล้ว
due to habitat loss
อ๋อไปไหนไปไหน ไปไหน
hunting in some areas, the great
อ๋อมีหลายจุด
ตามจุด
is evaluated as near.
เขาวางไว้หลายที่ ไปไหนต่อดูดิ โอ้ ดูกันต่อไปครับ
ตัวขนาดเล็กแต่ต้นสั้น
นาคหรือเปล่า
เนี่ยปล่อยป่า
และเจ้าที่
โอ้ยนาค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 มานาคมา
หน่อยมีน้ำอยู่เล็กน้อย นอกจากกินปลาเป็นอาหาร
ปล่อยป่ามาแล้ว
ใช่
แล้ว
นะ
เอ้ยดูดิ
ปูบางครั้งจะขึ้นบกเพื่อหาสารอาหารมากมายอีกครั้ง
ดูว่ายน้ำดิ กินปลาใหญ่
อาศัยอยู่ตามลำธารหนองในป่าตามรูว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ว่ายน้ำเร็วจริงนะ
ภายในน้ำออกลูกครั้งละสองถึงสี่ตัว The Asian small-clawed otter, the smallest feeder of southern China, Taiwan,
นาคนาค
Laos, Malaysia,
เขาจะวางอาหารตามจุดต่างๆแล้วมันก็ปล่อยลงมาอัตโนมัติ
Indonesia, Thailand, and Vietnam. This species
ถ้ายังไม่รีบกลับอาจจะโดนเสือกินได้ เขาป้าไปเลย หมูป่าครับหมูป่า
หมูป่า โดยธรรมชาติหมูป่าจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง
ออกมาเป็นฝูงเลยอะ
Wild hogs are nocturnal and can be found foraging in the early morning, late afternoon, or at night,
กินใหญ่เลยกินใหญ่หาอาหารหา อาหาร เตรียมกลับกันแล้วเตรียมกลับกันแล้วนะกลับกัน
resting for periods during in self-defense.
แล้ว บีมครับหมูป่าเข้าไปแล้วตัวอะไรจะออกมา
เสือดาว
เสือดาวอะ ดูที่เสือดาวปะ ไม่ใช่เสือครับสิงโต
เพศผู้ที่โตเร็วกว่าสัตว์ป่า
มาแล
การ
้ว
เป็นการช่วยปกป้อง
เมียแต่
ใช่ตัวเมีย
ช่วยลูกสิงโตเพศได้อย่างง่าย
ว้าว
ผู้ออกล่า ส่วนเพศผู้จะคอยปกป้องจากอันตราย
ไปแล้ว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เป็นสัตว์
นี่เราดูแบบไม่มีอะไรมากั้นเลยนะเนี่ยกรงไง
熊猫动物中最成功的一条队伍，
มันไปลาก อันนั้นเป็นหมูหมูหมูป่าปลอมไปลากหมูป่าปลอม
其雄性的鬃毛和针织
ไปล่าสัตว์ไงไป
ลากหมูป่าปลอมออกมา
鬃毛又是雄狮在
ล่าสัตว์
ลากออกมาก่อนแล้วเขาถึงกดรีโมทให้มันเปิด
猎头后，其他食物类对手吞食的步伐。海地湾并能特别增设隐藏的鬃毛，一切对禽兽具有更大的吸引力。
นี่ของปลอมนะครับน้องๆดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
两颗狮子鬃毛非洲大但还是非洲最大的野兽。
เข้าใจทำนะ เปิดยัง อ๋อนั่นไงกินแล้ว ข้างในมีเนื้ออยู่ กินหมดแล้วบีมเดี๋ยวมันจะมากินบีมต่อต่อไปอ่ะ อ้าวเข้าบ้านเฉยอ๋อไฮยีน่าออกมาอีกแล้ว
สามารถเปล่งเสียงได้หลายเสียง
มันมากินหมูป่าเหมือนเดิม
น้องกาบ เป็นสัตว์ที่ขี้ขลาด แม้ว่ามันจะ
นั่นไง กินแล้วกินแล้ว กลับแล้ว บอกกลับบ้านดีกว่ามีขอมีขอมีขอ
ใช่เดี๋ยวเขาจะมาตรงเนี้ยตรงจุดนี้เห็นไหม
หมีขอ
มาแล้วครับสามตัว
เป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายหมี แต่ความจริงไม่ใช่
เขาจะไต่เชือกไปเรื่อยๆนะครับ
แต่เป็นที่สัตว์เท่านั้น
มาแล้วมาแล้ว น่ารักนะ
ยังทำไม่ได้
ถ้าตกตกลงมาทำไงนะ ตัวใครตัวมันนะ
ตรงนี้ให้ลงไป
เหรอ
bye bye ไง bye bye
ไปแล้ว กลับบ้านแล้วครับตอนนี้
มีขออีกตัวหนึ่ง
ใส่ไปแล้ว ใช่เสียอาหารฟรีเขาไม่กินเขาบอกว่าแมวป่าครับออกมาโอ้นี่ไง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 
เห็นเหรอ
เดินไปแล้วเดินไปแล้วอ๋อบัดจำได้บีกิ้งก่าปลอม ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะไปคาบกิ้งก่าปลอมมาแลกอาหารมันกำลังหาอาหารอยู่นะครับน้องๆ กำลังหาอยู่เอ้ยกินอะไรดีนะวันนี้ ได้ข่าวว่าวันนี้บีมมาดูโชว์นี่
นะ
อ่ะเห็นไหมอันนั้นกิ้งก่าเห็นไหมกิ้งก่าปลอมอ่ะ ป๋าจำได้เปล่า
เก่งอ่ะ
นี่นี่เสือ เสือเผือกเสือเผือก โอ้ไปแล้วไปแล้วปีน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 แล้ว โอ้ยขึ้นไปกินแล้ว โอ้ยกระโดดลงมาแล้วโอ้ โอ้ยบีมเอ้ยหลุดออกมาตัวใครตัวมันละบีม อ้าว อ๋อปิดกรงแล้วปิดกรงแล้วปิดกรงแล้ว ตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วนะครับ
เขาเดินมาตรงนี้
บีมตัวใครตัวมันแล้วถ้ามันหลุดออกมา เออปิดเร็วๆปิดเร็วๆปิดเร็วๆใช่เขาเขาต้องปิดมันเริ่มอันตรายแล้วไง โอ้ เสือโคร่ง เขาจะขึ้นไปกินครับ ว้า โอ้ โอ้ เร็วเนอะ โอ้ยมีสองตัวมีสองตัว เดินไปไหนนะ เดินมาหาบีมเปล่าเฮ้บีมอยู่ไหนนะได้ข่าวว่ามาใช่ไหม ขอเห็นหน้าสักหน่อยสิ เขารออะไรครับอ๋อนี่ไงเขารอนี่เปล่าปล่อยเนื้อลงไปในน้ำแล้วเนี่ย อ่าขาแตะแตะขาแตะแตะขาแตะแตะ ไม่ยากลงไม่ยากลง
น้ำเย็นน้ำเย็นอ่อยน้ำเย็น
เอ้ยอากาศมันหนาว ไม่อยาก ลงเลยบีม แต่ก็ต้องลงเพราะมันหิว ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว กินตรงนู้นก่อนเนี่ย เอาห้อยไว้หลายจุดเลยอะเนื้อนะ โอ้ย เสือว่ายน้ำเสือว่ายน้ำ
เนื้อสดสด กระทิงแดง เนื้อสดสดจากกระทิง
เนื้อสดๆเลยครับหอมหวาน โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่ตัวใหญ่นะเป็นร้อยกิโลนี่ โอ้ ตัวผู้ เขาจะไปกินเนื้อข้างบนต่อครับห้อยลงมาแล้ว กระโดดไหมดูดิ กระโดดไหม ฮึบโว้ น้ำกระจายครับ ลุดไปยังลุดไปยังเนื้อลุดไปยัง เสือนี้อันตรายเขาเลยต้องปิดประตูนะครับเออเพราะมันมาใกล้ชิดกับคนมากอยู่หน้าประตูเลย ไหนบีมอยู่ไหนได้ข่าวว่ามาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวว่าบีมอยู่ไหนเสือถามตอนนี้โชว์จบแล้วครับมา สนุกไหมครับบีม สนุกใช่ป่ะเนี่ยป๋าให้ดูวันนี้คนดูเยอะมากดูดิ อ่าคนเพียบเลยอะ คนเพียบเลยครับ อ่ะโอเค เราก็มานอนที่นี่สองคืนนะอ่าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วสำหรับคลิปนี้ป้าบาแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่านะดูวิวข้างนอกเลย